โดดอยู่
ตามมา
อยู่นู่นครับปลาอยู่ข้างหลังนู่นหลังเรือแล้ว
อ๋อนึกว่าหลังคนอัด
มาแล้ว นี่ตายแล้ว หายวะ
มองไม่เห็น เอาไป งัดมาขวา มีสิทธิ์ ไม่เห็น มองไม่เห็น
เนี่ยเข้ากันนะ
งัดมางัดมา โอ้โห มองปลาไม่เห็นดูคนอัดแล้วกัน
PE 0.8
เดี๋ยวรู้เลย
นี่ปลามานี่แล้ว
เอามาอัดมาเดี๋ยวเกี่ยวให้ โอ้ย คลื่นก็ใหญ่เรือก็เมา คร่าวๆแล้วกันนะไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว โอ้โห เสด็จ เต็มปากเต็มปาก ว้าย อุ้ยปลาใหญ่จัด
สวิงป่ะ สวิงใหญ่ป่ะ
อุ้ยเอาไว้เดี๋ยวเฮ้ยมันต้องปลาอย่างนี้มันต้องใช้ตะขอสวิงไม่ได้
สวิง นะ
ไม่ได้ มันไม่สมศักดิ์ศรีมันต้อง พุ่งเลย
เดี๋ยว ฉันละเสียวจริงๆ
อุ้ยพุ่ง อุ้ย มันจะพุ่งมาใส่ไหม หมดแรงอะ
เย้
เฮ้ยคล้องเฉยๆไม่เกี่ยวเบ็ดอ่ะมันคล้องเฉยๆ
ไว้เกี่ยวพี่เกี่ยว
เข้าเนื้อ
เข้าปาก
เข้าเนื้อ โอ้ยตายจะบ้าตาย
เห็นไหม
เห็นละหน้ามืดๆหน่อย
หาเรือหาเรือ
อ่ะ
เอาจนได้อะ เอาจนได้ ดูนะครับเหยื่อ
โอ้ย
นี่
คนขับคนถ่าย
เบรก2 กิโลได้ว่า รีวอส กับเหยื่อไอ้นี่มินิ
อ่ะ
และเหยื่อ UL เนี่ย
มินิคูเปอร์อ่ะ
เหยื่อ UL
โอ้ยคนขับคนถ่ายก็ทุลักทุเล โอเคนะ
โอเคครับผมสุดยอด
โอ้ยกูจะบ้าตาย อ้าวมันยังไม่ได้ตัดเนี่ย